<c oughs> อย่างนี้ใช่ป่ะสลายตนะเนี่ยเนี่ย,ยข้อที่หเนี่ยสลายตนะถ้าแปลตรงเนี้ยยตนะก็คือแขนขาตาหูจมูกอาการ32เนี่ยลหละเรียกยตนะแต่สราเนี่ยใครแปลว่าอะไรกันแต่ข้าพเจ้านะเฉพาะข้าพเจ้านะ ข้าพเจ้าแปลว่าสัจจะคือความจริงนะสาราเนี่ยตอนนี้มันเป็นตัวจอจุลาเนี่ยสัจจาเนี่ยสัจจาเนี่ยตัวน,นี้เป็นสัจจาสัจจาก็คือสัจจะสัจจะก็คือความจริงความจริงของแขนขาตาหูจมูกครบสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะออกมาลืมตาดูโลกตรงน,นี้สาราเนี่ยจะต้องเป็นวิเคราะห์นะอ่าวิเคราะห์วิจัยไปเนี่ยจะต้องเป็น สัจจะสัจจาสัจาสจาเนี่ยสัจจาสัจจาก็คือความจริงของสิ่งนั้นสิ่งนั้นั้นก็คือแขนแขนข,ขาตาหูจมูกเนี่ยนี่นะข้อที่5ที่อันกันว่าสรายตนะเนี่ยระวางอยู่ในคันนะ,ะตอนนี้ข้ามไปข้ามไปลบข้ามไปข้อตอนไหน ตอนนี้ตอนนี้ <c oughs> เข้ามาขันห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดนี่ตัวเนี้ยขันห้าก็ก็ทุกคนจะเข้าใจกันดีเนาะว่าลูกเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยอ่าอาจจะไม่อธิบายละเอียดหรอกเพราะว่าทุกคนเข้าใจกันดีเรื่อง,องขันห้าลูกเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยเออรู้อ่า ผัสธะเวทนาตัณหาอุบธานภพชาติเป็นอนวสินสุดสินสุดตรงนี้นะเวลาบุคคลทุกคนที่ดับขันไปเนี่ยภพชาติเนี่ยเวลาดับขันไปกิเลสมันไม่แก่นะกิเลสไม่แก่เดี๋ยวก็ พากันมากลับเกิดใหม่กิเลสไม่แก่แต่ว่าข้อที่สองเนี่ยข้อทีสิบสองอกกิเลสเขาแก่แล้วก็ถูกทำลายอ่าอันนี้ก็จะผ่านไปนะผ่านไปขันห้าก็ผ่านไปตอนนี้ก็มาถึงตรงไหนตรงลบออกก่อน มาถึงขันห้าจบตรงนี้เขียนไอ้อย่างนี้ไว้เอามาต่อสักหน่อยคือข้อที่สิบสองเนี่ยชลามรณะเนี่ยชลามรณะโสกกะปาิเตวะทุกกะโทมสัสะอุปยา,าสานี่คือข้อที่สิบสองเนี่ยคืออำนาจของกิเลสที่ เรียกว่าอาสวะนี่ที่ห่อหุ้มประพัดสอนไว้เนี่ยถูกทำลายไป80%ถูกมักทำลายนะถูกมักทำลายไป80%คงเหลือ20%แล้ว20%เนี่ยคือคนแก่คนแก่ก็คือคนชราชรามรณะโศกปาริเทวะทุกโทมัสอุปยศเนี่ยโศกเศร้ารำพันบุญเพอคลำ่รควรโหยห้อยู่นั่นแหละ เออเพราะว่าพบนี้เป็นพบสุดท้ายจะต้องจะต้องจากกาันจากกันโดยไม่มีวันการหวนกลับคืนมาอย่างเช่นพระพุทธเจ้าต,ตรัตรลูวันไหนวันอะไรปีอะไรให้คำนวณอย่างนี้นะนั่นนะจากวันนั้นจากปีนั้นไปจนถึงวันที่ปรลินิพานคือสวรรคตนั่นนณหนั่นเป็นเวลาช่วงนั้นนะั่น คือช่วงเวลา20%หลังจากอาสวะก็ถูกทำลายไปแล้วก็ประพัสอนเขาเหมือนกับนางเอกก็ได้พระเอกมาช่วยออกจากวงล้อมของอาสาวะน่านแหละเรื่องราวของกุ้าเขาเป็นไปแบบนั้นนะนี่อธิบายอาธิบายให้เป็นขั้นตอนไปเลยแต่ว่าย้อนจาก ย้อหลังไปจากที่ว่าก่อนที่มักจะมาทำลายเดี๋ยวไปอธิบายในหมวดของโภท,ที่ปากกี่จะทำสามสิประการนะแต่ตอนเนี้มามาเล่าเพราะสืบต่อกันนเนี่ยสืบต่อไอ้ตรงที่ว่าเป็นข้อที่12ของปฏิจจสุบาทเราก็จะเป็นต้องอธิบายเพื่อความเข้าใจว่าข้อที่12บเนีชรา,ามรณะเนี่ย มาอยู่แนวตั้งทางตรงใดยังไงตอนนี้แหละเขาเป็นสายดับแนวตั้งทางตรงเป็นสายดับนะแล้วก็แนวนอนแนวขวางเนี่ยเป็นสายเกิดเป็นสายเกิดเป็นสายเกิดคือปฏิจจปฏิจจสมบปบาทนะั่นแหละคือสายเกิดแต่มาสิ้นสุดแค่สิบเอ็ดข้อส่วนข้อที่สองเขาเป็นสายดับ เรนนมาติกาในข้อแรกเขาก็อยู่ในนี้แหละอันนี้แนวนอนแนวขวางเนี่ยคืออากุสราธรรมานะส่วนแนวตั้งทางตรงคือกุสราธรรมาเนี่ยไหมอยู่ในนี้พร้อมเลยนะแปลความแปลความหมายให้เสร็จเลยแล้วเดี๋ยวไปเล่าเรื่องต่อการขยายเราเรื่องเป็นแบบขยาย ขยายอักกุศลาขยายกุศลานะส่วนข้อที่สามไม่ใช่ข้อที่สามวักที่สามวักที่สามของกุศลาธรรมมาเนี่ยนะวักที่สามก็คืออะไรอัพยากตาธรรมานะอันนี้นี่นี่น,นี่เลยต้องเขียนอพยาก่อนอพยากตา ทำมาอันนี้ให้ดูก่อนนี่นะเขียนหนังสือนะเม่ได้หันกล้องมึงกูเมสโคโกเอาพยากระดาษมาเราแบ่งวร์ธรรมานีนแปลว่าเรื่องราวเรื่องเล่านะหรือเหตุนะนี่นะตัวเนี้ยแล้วก็มาอัพยามาแปลความหมายอัพยากตาง อพัยาเนี่ยก็แปลชั้นแรกก็แปลว่าอืมแปลว่าเป็นธรรมที่ไม่ชี้ชัดเป็นธรรมไม่ชี้ชัดหรือเป็นเหตุที่มีชี้ชัดหรือเป็นเรื่องราวที่ไม่ชี้ชัดเมื่อไม่ชี้ชัดมันก็พูดออกไปไม่ได้ใช่ไหมมันก็เป็นอัพยากตาอย่างเนี้ย <c oughs> อย่างเนี้ยอย่างว่า อากุสลาธรรมมาเนี่ยนะอากุสลาธรรมมาก่อนที่จะมาอัพยากตาธรรมมาคืออากุสลาธรรมมาใช่ไหมอากุสลาธรรมมาแปลได้แค่ว,ว่าเป็นธรรมฝ่ายอากุศลใช่ไหมแล้วก็จะขยายต่อให้เป็นเรื่องราวมากอ,อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แล้วเพราะว่าเป็นธรรมที่ไม่ชี้ชัดผู้ที่จะชี้ชัดก็ต้องเป็นผู้ที่ หศึกษาสองคนฟ้าสามวิจัยสีวิเคราะห์พิจารณานะคนฟ้าค้นฟ้าหาความจริงหาความจริงไล่มาตั้งแต่นูนะ่นน่ะคำปีละภาพธรรมจักรณะนะนะต้องค้นฟ้านะทุกคนต้องค้นฟ้าเองนะต้องรู้ด้วยตนเองนะอ,อ,อันนี้คืออัพยากตาเขาหมายความว่าเป็นธรรมหรือเ,เป็นเรื่องราวที่ไม่ชี้ชัดเราต้องมาหาเหตุผลชี้ชัด แปลความหมายกันเอาเองนี่อพยากตาเนี่ยคือคำตัดของพระเจ้าทุกคำตัดเป็นปริศนาหมดก็เป็นอพยากตาธรรมะไงทุกคนต้องไปแปลความหมายเอาเองอ่าต้องอาไปแปลความหมายด้วยตัวเองนะอันนี้อธิบายตัวนี้ให้ให้เข้าใจแล้วนะเรียกว่าอกุสลาธารรมะอกุสลาธรรมะ อากุตตะลธรรมอพยากตาธรรมเนี่ยแนวแนวแนวนอนแนวขวางแนวต่างทางตรงเนี่ยอ่าแนวตั้งทางตรง <c oughs> ตอนนี้เราจะเอามาอธิบายตรงนี้หน่อยอย่างว่าเรามองเห็นอย่างเงี้ยเหมือนกาบบาบาทใช่ไหมเหมือนติดกันใช่ปะแนวนอนกับแนวตั้งเนี่ยเหมือนกาบบาบาทเลยเหมือนกติกันนะแต่ไม่ใช่นะเรื่องจริงแล้ว